โอ้โห ใหญ่มากเลย
บีมเนี่ย
เอามันมันมันมากระเด็นแล้วพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ เอ้ากินหมดแล้วอ่ะ อ่ะ
อุ้ย <laughs> ต้องเอาขวดนมไปด้วย บีมดูนี่เร็ว
บิมดูป๊าป๊าบิมดูป๊าป๊าทำดิ อ้อ โอ้โห หมดแล้วหนึ่งขวดอ่ะ ไหนบิมบิมมาใหม่ดิ เอาแม่พาทำนะ
เอาหมูหมดแล้วเหรอ
เออหมดแล้ว เอ้ยเอ้ยตัวใหญ่มัน ตัวใหญ่มันกระตุกแรงไงลิ้นกลัว ลิ้นกลัว เอาใหม่อ่ะบิ๊มไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
เอาใหม่ดู อืม
มามา
ป้อนป้อนปลาเร็ว เว้ย
กลัวกลัวกลัว แม่จับแม่จับแม่จะจับนะ
วันนี้น้องบีมาให้อาหารปลานะครับโอ้อาหารปลาเนี่ยโดดใหญ่เลย อืม อาหารปลานะครับ หมดยัง อืมหมดแล้ว
ตัวเล็กมากลูกตัวเล็กกินหน่อยตัวเล็กขอกินหน่อย
เออ
โอ้โหตัวใหญ่แล้วตัวเล็กกินหน่อยแล้ว
โอ้น้องบีมเอาน้องบีมกลัวเหรอลูกหนูกลัวไหม
ตัวใหญ่ไง
น้องบีม บีมกลัวปะลูก
ไม่กลัวแล้วป้า
มันหมดแล้วนี่ <laughs> หมดแล้วยัง
หมดแล้ว
เอาหมดแล้ว ว้าวปลาปลา โอ้ยอย่าปีนนะ
อย่าเอามือลงไปนะ
<laughs> เดี๋ยวล่วงไปปลากัด ปลาอะไรนี่ปลาอะไร
ปลาค่ะ
ปลาอะไรอ่ะ ปลาครับ
น้ำตก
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 แม่ผมเข้าตาแล้วมั้งนะปัดผมเลย ไปเราไปเดินกันต่อ เนาะ
ไปล้างมือได้
ไปลูกไปไปล้างมือก่อนแล้วไป เราไปเดินกันต่อนะ